ในยุคที่ฟุตบอลเต็มไปด้วยแท็กติก ความเร็ว และความกดดัน มีคนคนหนึ่งที่เปลี่ยนทุกการแตะบอลให้กลายเป็นรอยยิ้ม ronaldinho เด็กชายจากบราซิลที่เติบโตมาท่ามกลางความยากจน พ่อเสียตั้งแต่เขาอายุ แปด ขวบ แต่แม่บอกกับเขาว่า ลูกอย่าหยุดยิ้ม เพราะรอยยิ้มของลูกเปลี่ยนทุกอย่างได้ เขาไม่ได้แค่เล่นฟุตบอล เขาเต้นรำกับมัน ทุกสัมผัสคือเวทมนต์ ทุกลูกยิงคือศิลปะ เมื่อเขายิ้ม ทั้งสนามยิ้มไปกับเขา เขาเคยยิงฟรีคิกที่ช็อกโลกใส่อังกฤษ เคยทำให้กองเชียร์ราชันชุดขาว ลุกขึ้นปรบมือให้เขาทั้งสนามเบอร์นาเบล ผมแค่อยากเล่นบอลให้สนุก ถ้าผมมีความสุข คนดูก็จะมีความสุข เขาคือแชมป์โลก แชมป์ยุโรป และเจ้าของรางวัลบัลลงดอร์ แต่สิ่งที่มีค่าที่สุดไม่ใช่ถ้วยรางวัล แต่คือรอยยิ้มที่เขาทิ้งไว้ให้คนทั้งโลก ronaldinho ไม่ได้เปลี่ยนแค่เกมฟุตบอล เขาทำให้เด็กนับล้านเชื่อว่า ฟุตบอลควรจะมีความสุข และทำให้เราทุกคนหลงรักเกมนี้มากขึ้น เขาอาจไม่ใช่นักเตะที่ดีที่สุดในโลก แต่เขาคือคนที่ทำให้โลกหลงรักฟุตบอลมากที่สุด